สวัสดีครับวันนี้จะพามาชม เหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับเหรียญรุ่นปี สร้างปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ตามประวัติว่าออกวัดบ้านปางนะครับ อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่เล็กๆนะครับบางๆกระไหลทอง มีอยู่ หลายบล็อกเลยนะครับที่เขาเล่นหากันเนาะบล็อกหน้าหนุ่มหน้าแก่ หลังพระธาตุแล้วก็หลังยันน้ำเต้านะครับ ก็ แยกแยกกันไปนะครับก็ ที่นำมาให้เพื่อนๆรับชมวันนี้เป็น เหรียญหน้าแก่นะครับหลัง หลังพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ก็ เหรียญก็สภาพก็ยัง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแต่ว่า เอ่อกระไหลทองจะหลุดล่อนไปเนาะก็เหลือแต่ขอบข้างล่างที่เห็นนะครับ ส่วนอื่นก็ ไม่ได้สึกเลยนะครับก็ก็ ก็ยังดูดีครับก็เหรียญก็ คมชัดลึกนะครับ ลูกตาเป็นเม็ดนะครับ ถ้าเป็นของเลียนแบบก็มี มีเยอะเหมือนกันนะครับก็ ก็ต้องดูให้ดี ของเลียนแบบส่วนมากที่ที่เห็นมาก็ เม็ดตาจะไม่ชัดนะครับ แล้วก็ เส้นเอ่อเส้นแตกที่หลังพระธาตุเนี่ยก็ ลางๆหรือว่าแทบจะไม่มีเลยครับ จะมีเส้นแตกขวางอยู่นะครับทางด้านซ้ายด้านขวาถ้าสังเกตให้ดีครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็โอเคอยู่นะก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนได้รับชมเนาะปีก็ปีลึกเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ